สวัสดีกันอีกสักครั้งครับท่านผู้ชมครับ กับพื้นที่ยาวๆครับ หมดนี่นะครับ สร้างคณะใหม่แล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ โน่นยันต้นไม้นะครับ เขียวๆนู่นน่ะ แล้วก็โอ้โหรู้นะไกลลิบนะครับไม่รู้กี่ไร่นะเพราะว่าเราคิดเป็นชั่วโมงนะครับ พบกับทีมงานเจียโอหมูย่างเกาหลีแห่งดงจพูนะครับ เรามาชมการทำงานกันครับฟอร์ด หกพันหก กับ ห้าพันเจ็ดสิบเจ็ด นะครับ สองคันจะวิ่งกันนาแล้วก็ปรับพื้นที่นะครับ ด้านหน้าเรานี่น่าจะ วิ่งข้างเดียวนะครับ ซ้ายมือเป็นคันคูน้ำนะครับ แล้วก็อยู่ด้านหน้าเราอีกคันนะครับ อยู่แถวท่าล่อนะครับแหมชื่อนี้น่ามา อ่ะสองคันก็กำลัง ทำงานอยู่นะครับ ชั่วโมงละเจ็ดร้อยนะครับ ที่เห็นเขียวๆนี่นะครับคะนานี่เดี๋ยวพังใหม่หมดเลยวิ่งใหม่หมดนะครับ อ่าเมื่อได้โอกาสก็ต้องรีบทำนะครับเดี๋ยว ฝนมันจะตกหรือว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นไม่รู้ล่วงหน้านะครับ เจ้าของเขาก็ต้องรีบนะครับ อ่าถอยหลังยาวๆนะครับ เต่าบินนะครับ กับฟอร์ด หกพันหก นะครับ นี่ยังบูดุดันเหมือนเดิมนะครับ นั่นไงนั่นไง อ่าเจ็ดร้อยวิ่งให้คุ้มนะครับ นี่ดูการถอยหลังก่อนครับ อ่าจัดให้หนักเลย ช่างเราดีอะไรเราเยอะครับไม่ต้องกลัว อ่ามาแล้วครับยังเป็นการวิ่งแหวกอยู่นะครับ ถอยหลังปูดครับถอยหลัง อ่าเป็นไงล่ะฝุ่นตลบแล้วครับ อ้าวต่างลำได้อ้าวควันดำแล้วครับ ก็เป็นการวิ่งแหวกอยู่นะครับให้ได้ความลึกแล้วก็ทำดินให้ป่นด้วย แล้วค่อยสาดดินขึ้นทางขวามือเรานะครับตอนนี้กำลัง วิ่งให้ได้ความลึกอยู่นะครับ โอ้ค่อนข้างจะไกลนะครับเป็นร้อยเมตรนะครับ อ่าสงสัยจะพังคนาตรงท้ายรถนะครับตอนนี้ก็กำลังพังอยู่แล้วก็ น่าจะ วิ่งยาวทีเดียวหรือเปล่า เป็นวิ่งอ่าคันคูนะครับทางขวามือเราเป็นคูนี่คูน้ำนะครับ นะครับก็พังตรงนั้นนะครับเพื่อจะวิ่งยาวๆนะครับ ถ้าตามที่ผมเข้าใจก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็ยังวิ่งแหวกอยู่นะครับตอนนี้ โอ้ถอยหลังค่อนข้างจะยาวแล้วครับ ก็เริ่มแหวกข้างคันนะครับเอียงๆมาแล้ว โอ้โหไกลเหลือเกิน แทบไม่ได้ยินเสียงรถนะครับท่านผู้ชม นี่มาแล้วครับ เอียงเอียงครับเอียงเอียงช้าหน่อยใจเย็น ยังอยู่ไกลๆลิบๆอีกคันนะครับ อย่างนี้อ่าคันยาวๆอย่างนี้วิ่งสองคันพร้อมกันได้นะครับ วิ่งสวนกัน นี่นะครับถึงรอบช้าก็ต้องช้านะครับจะไปปูดปัดเดี๋ยวล่วงคู ซ้ายมือเราในคูนะครับอย่างลึกอ่ะ นี่มีลมหมุนนะครับใส่คนบก อ่าถอยหลังยาวๆมา นั่นแหละครับอย่างที่เข้าใจนะครับก็ พังคนาอ่าเพื่อไม่ให้กระโดดนะครับเดี๋ยวจะวิ่งรวดเดียวเลย อ่ามาแล้วครับวิ่งยาวๆนะครับ บางทีอาจจะมาเก็บ ทีหลังก็ได้แล้วแต่ความสะดวกของเขานะครับคือวิ่งให้หมดทุกคันก่อน แล้วก็มาเก็บทีหลัง หรือจะวิ่งให้เสร็จเลยยังไงก็ อ่ารับชมกันนะครับ เอาละครับเริ่มมาแล้ว ควันดำๆนะครับตอนนี้กำลังวิ่งแหวกอยู่ อ่าคุมไม่ดีนะครับตกคุมไม่ดีตกคูได้นะครับ ผานดึงอ่ะ ใจเย็น อ่าสองคันก็ไล่กันมาเลยนะครับ อ่าจะวิ่งแบบไหนคุยปรึกษากันให้ดีนะครับต้องเข้าใจกันนะครับงานยาว ถอยหลังไปเก็บนะครับยาวๆเลย เอาละครับรถทั้งสองคันก็ถอยหลังยาวๆนะครับไปวิ่งมาทางนู้นนะครับด้านไกลโน่น อ้าวมาแล้วครับสายยาวๆแล้วครับ โอ้ยังลั่นครับกระจุยกระจาย อ้าวอีกคันก็กำลังตามมานะครับ ก็ยังเก็บ ให้มันตรงรอยนะครับ ว่าเดี๋ยวจะไม่ตรงนะครับ คันคูน้ำจะคด ก็จะสังเกตได้นะครับ ว่า เขาจะควบคุมรถนะครับว่าช่วงไหน ควรใช้ความเร็วมากน้อยนะครับ จะสังเกตได้นะครับ อ้าวไปทางไหนแล้วนะ สงสัยจะวิ่งตากแล้วมาเก็บที่หลังนะครับ คันนู้นก็กำลังปรับ ผานหลังอยู่นะครับเดี๋ยวจะ วิ่งตากไว้แบบนี้นะครับแล้วค่อยวิ่ง ประกบนะครับสาดดินเข้าทางขวามือเรา แล้วก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอดูจนเสร็จก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนะครับท่านผู้ชม ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ